ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องแสบเนินพระ33นะครับผม ก็วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม 2565 นะครับ ก็เอาเจ้ากะทิ มาทำแอร์นะครับผม เนื่องจากว่า ความเย็นมันหายนะครับผม ก็ปรากฏว่ารั่วครับ ก็กำลังเช็คอยู่ครับ ตอนนี้เช็คคอมอยู่ครับ ว่ามันรั่วตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ อยู่กันที่ร้าน กล้องรุ่งโรจน์ครับผม นี่ครับ นี่ก็ถอดคอมออกมาแล้วครับ นี่ช่างฐานครับ ช่างฐานใส่แมสแล้วผมก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ตรวจแล้วครับ ผมตรวจแล้วครับ ไม่ติด ช่างฐานเขาบอกก็ไม่ติด เพราะเขาไม่ตรวจ อันนั้นช่างอะไรนะ ไม่รู้จักชื่อเลยมาตั้งนานแล้ว ช่างอะไรพี่ช่างอะไร
เม้ง
เม้ง เม้งเซงอะ <laughs> เม้งเซงแอร์ซิ่งนะ อันนี้ฐาน ซุ่มเด็ก เสียหมูว่างั้นครับ
หาหมูหรือเปล่าอุ้ย
<laughs> เสียหมูบอกช่างฐานนี่ชอบซุ่มมาเสือซุ่ม เมื่อวานลองเติมไปครับ วันนี้ก็มาเช็คดูหายครับ นี่ก็มีแบตหลากหลายยี่ห้อให้เลือกใช้นะครับ ที่นี่ ราคามิตรภาพ ราคาย่อมเบาครับ นี่ครับ พี่ก้องสุดหล่อเจ้าของร้าน นี่ก็เบอร์โทรครับ กล้องรุ่งโรจน์แบตเตอรี่นะครับ นี่ก็เบอร์โทร 0858612744 หรือไม่ก็ 038 034 ครับผม ทางนู้นเลยครับ 143 เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร นี่ครับ กำลังศึกษาอยู่ ก็เอาเจ้ากะทิมาทำแอร์ครับ ช่วงนี้อากาศร้อนเลยครับ เดี๋ยวรอดูพี่ฐานจะว่ายังไง บรรยากาศในร้าน มีแบตหลายยี่ห้อ ครับยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับช่องแสบเนินพระ33นะครับผม ขอขอบคุณนะครับท่านที่เอามาติดตามรับชมกันครับสวัสดีนะครับคลิปนี้
มันเป็นตัวเดียวคอมพิวเตอร์